เกี่ยวกับข่าวที่สำคัญของวันนี้จริงๆมีหลากหลายประเด็นคุณผู้ชมเรื่องเรือนจำยังคงตามกันอยู่นะแต่ประเด็นชายแดนยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่คุณผู้ชมฮะเพราะว่าวันนี้จริงๆแล้วความเคลื่อนไหวที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยต้องบอกว่ามันมีความเคลื่อนไหวหนึ่งเดี๋ยวก่อนจะไปดูภาพหลักฐานต่างๆผมขออนุญาตเปิดไอตัว
ค่ะ
แถลงของเรือนจำก่อนได้ไหมเห็นบอกว่าวันนี้เรือนจำของจังหวัดศรีสะเกษใช่ไหมเป็นเรือนจำกันทรลักษณ์
ค่ะ
ได้มีการออกโพสต์ออกมาแล้วบอกว่ามีการประกาศเรื่องของการยกเลิกเยี่ยมญาติแบบใกล้ชิดซึ่งช่วงนี้หลายๆเรือนจำเขาจะมีการเยี่ยมญาติกันแบบลักษณะคือญาติสามารถเข้าไปเยี่ยมได้ภายใน
อืม ใช่ค่ะ อืม
ไปเจอแบบใกล้ชิดได้แต่ก็ต้องตามระเบียบตามกฎแต่คุณผู้ชมมาปรากฏว่าวันนี้ประกาศของเรือนจำอำเภอกันทรลักษณ์มีการออกมาบอกว่ายกเลิกการเยี่ยมญาติแบบใกล้ชิดซึ่งเบื้องต้นเนี่ยพอมีคนออกมาประกาศแบบนี้ทางเรือนจำแจ้งมาแบบนี้ รายละเอียดที่มีการแจ้งเนี่ยบอกว่ายกเลิกเยี่ยมญาติช่วงวันที่ ยี่สิบห้า กับวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกาซึ่งก็คืออีกสองวันถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเบื้องต้นหลังจากที่ยกเลิกแล้วเขาให้เหตุผลเนื่องจากว่าจะมีการย้ายผู้ต้องขังส่วนหนึ่งไปยังเรือนจำใกล้เคียง
อืม
โดยประชาสัมพันธ์ดังกล่าวนี้เพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ต้องขังตามมาตรการของกรมราชทัณฑ์เมื่อ สถานการณ์ตามแนวชายแดนเริ่มผ่อนคลายลงจะมีการย้าย นักโทษ
อืม
กลับเข้ามาสู่ที่บริเวณเรือนจำนี้เช่นเดิม
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเมื่อมีคำสั่งลักษณะก็คือย้าย นักโทษออกจากเรือนจำกันทรลักษณ์แล้วคำถามก็คือนี่คือการเตรียมพร้อมในการที่จะเปิดฉากรบใช่หรือไม่เพราะถ้าดูจากวันที่คือ
ค่ะ อืม
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ที่เขามีการเยี่ยมญาติคนกำลังพุ่งเป้าบอก ยี่สิบห้า ในพื้นที่เราเคยบอกไปแล้วนี่ว่า เอ๊ะ มีการส่งสัญญาณเตือนผ่านผู้นำชุมชนว่าให้ทำบังเกอร์ให้แล้วเสร็จถูกไหม
ค่ะ ใช่
คุณผู้ชมล่าสุดวันนี้ได้รับการชี้แจงจากผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอกันทรลักษณ์ฮะเดี๋ยวฟังสัมภาษณ์ท่านสักนิดหนึ่งคุณณภัทรบอกจริงๆแล้วอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดขึ้นตามมาตรการรักษาความปลอดภัยเนื่องจากว่าเรือนจำอำเภอกันทรลักษณ์มันอยู่ใกล้พื้นที่ชายแดน
ใช่ค่ะ
การปะทะครั้งก่อนรู้ว่าได้รับผลกระทบและครั้งนี้หวั่นว่าถ้าหากมีการเปิดฉากจริงๆก็กลัวว่าเรือนจำจะได้รับผลกระทบรวมไปถึงนักโทษด้วย
อืม ค่ะ
ก็เลยมีการย้ายออกไปยังเรือนจำอื่นๆซึ่งเป็นไปตามมาตรการไม่ใช่ย้ายเพราะกำลังจะมีการรบกัน
ค่ะ
ภารกิจของเรือนจำเนี่ยมีภารกิจในการควบคุมผู้ต้องขังตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลนะครับคราวนี้ ในการปฏิบัติภารกิจดังกล่าวเนี่ยเรือนจำก็ต้อง ต้องมีมาตรการมีแผนการควบคุมในการดูแลผู้ต้องขังให้เกิดความปลอดภัยนะครับเนื่องจากผู้ต้องขังเนี่ยเป็นบุคคลตามคำสั่งของศาลก็จะถูกควบคุมอยู่ภายในเขตกำแพงของเรือนจำนะครับคราวนี้ในส่วนของสถานการณ์ชายแดนซึ่งก็ยืดเยื้อมาได้ประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับเราก็มีการติดตามข่าวสารนะครับเพื่อเฝ้าระวังตลอดเวลาซึ่งก็เป็นแผนการควบคุมตามปกติของเรือนจำนะครับไม่ไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่าเพราะว่า โดยที่ทำกันมาเนี่ยนะครับช่วงย้อนไป สองสาม เดือนที่ผ่านมาก็มีการลดจำนวนผู้ต้องขังในเรือนจำลง
คุณผู้ชมฮะแล้วบรรยากาศวันนี้ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษผมต้องบอกแบบนี้ว่าปรากฏว่าช่วงเย็นของวันนี้เองเนี่ยเห็นบอกมันมีรายงานเข้ามาว่าบรรยากาศในชุมชนไม่รู้ว่าชาวบ้านเขาแตกตื่นหรือเปล่านะ
เพื่อว่าในกรณีเจ็บ
ค่ะ
แต่มันดันไปเห็นลักษณะคือรถของชาวบ้านใช่ไหมที่ขนของอ่ะ
เป็นลักษณะของการขนของใส่รถกระบะค่ะ แล้วก็ขับออกไปจากพื้นที่ คือข้าวของเนี่ยเต็มท้ายกระบะเลย มีทั้งภาพตอนช่วงเย็นที่ผ่านมา
อ่า
นอกจากช่วงเย็นแล้ว มีช่วงค่ำด้วยนะ
ครับอ่ะนี่เห็นไหม
เนี่ยขนข้าวขนของกันออกไป ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าคือเป็นการอพยพออกไปชั่วคราวหรือไม่เพราะว่ามีข่าวออกมา
คือแต่อย่างไรก็ตามอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะเรือนจำก็บอกว่าที่มันมีประกาศออกมาเรื่องของการย้ายนักโทษเป็นไปตามมาตรการเป็นตามแผน
ค่ะ อืม
ไม่ใช่มีการอพยพวันนี้เพราะว่ามีการส่งสัญญาณเรื่องการรบหรือไม่
ค่ะ
แต่เชื่อว่าชาวบ้านหลายคนเขาพร้อมรับมืออยู่แล้วนะตอนนี้แต่แค่ขอส่งสัญญาณบอกเขาหน่อยคุณผู้ชมฮะและที่มันน่ากลัวก็เพราะว่า ผมขออนุญาตดูภาพหลักฐานหนึ่งได้ไหม
อืม
คือเมื่อวานเราเปิดภาพที่ช่องตาเท่าจำได้รถถังห้าพิกัดใช่ไหมที่เจอลักษณะก็คือไปเจอรถถังที่จอดซ่อนอยู่ตามป่าตามเขาแต่ณวันนี้ช่องตาเท่าคุณผู้ชมฮะเห็นบอกกัมพูชาเขาก็มีเล่ห์กลอยู่ผมขอเปิดฐานตชดก่อนได้ไหมเอาภาพฐานตชดขึ้นมาหน่อยมันจะเห็นลักษณะก็คือบริเวณช่องตาเท่าเราไปได้ข้อมูลมาว่าตรงจุดนี้มันมีลักษณะคือมีฐานของตชดกัมพูชาอยู่ลักษณะก็คือเห็นบอกว่ามันจะมีเจ้าหน้าที่ของตชดเขาประจำการมีเป็นลักษณะเป็นโรงเรือนโรงอาคารอยู่เดี๋ยวเปิดไอ้ภาพตัวของรถถังเมื่อวานขึ้นมาหน่อยสิ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
รถถังที่บอกว่าห้าจุดอะที่เราเปิดไป
ที่ซุกซ่อนอยู่ในป่า
นี่อันนี้เปิดขึ้นเต็มจอก่อนนี่คือบริเวณช่องตาเท่าคุณผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วช่องตาเท่ามันมีรถถังทั้งหมดห้าคันเดี๋ยวเปิดไปเลยนะ
อืม
เมื่อวานเราไม่ได้ชี้รถมาถูกไหมว่ากี่คันอันนี้คันที่หนึ่งเดี๋ยวเปิดไล่เรียงไปห้าคัน
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมฮะ เบื้องต้นเองเนี่ย แล้วจะบอกว่าบริเวณจุดนี้ วันนี้น้องณัฐดนัยส่งมาตอน สิบสองนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีกล่องไลน์ฮะลองเปิดนิดนึง
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมฮะแล้วเบื้องต้นเองเนี่ยลักษณะที่เราจะเห็นก็คือว่าไอ้จุดซ่อนรถถังห้าคันตรงจุดเนี้ยมันไม่ใช่แค่บริเวณตรงนี้อย่างเดียวนะที่เป็นรถถังจอดตามป่าแต่มันดันมีฐานของตชดอยู่คุณผู้ชมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ฐานตชดที่ว่าเนี่ยมันเป็นลักษณะก็คือเขาบอกกลัวว่ามันจะมีการซ่องสุมกำลังประกอบกับในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษถูกไหมศรีสะเกษมันดันมีเขาพระวิหารด้วย
อืม ค่ะ
เปิดเขาพระวิหารมาก่อนก็ได้ก่อนที่ทีมงานจะเอาภาพตัวนี้ขึ้นมาผมขอเปิดเขาพระวิหารหน่อยสิวันนี้เนี่ยณัฐดนัยบอกว่าตอนที่ไปสำรวจในพื้นที่ปรากฏว่าไปเจอลักษณะก็คือเห็นบอกเขาพระวิหารเขาก็มีการเติมกำลังอย่างต่อเนื่องไอ้พวกฐานสไนเปอร์ต่างๆอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
เปิดขึ้นมาให้หน่อย
คือ คือลักษณะของเขาเนี่ยมีการตั้งฐานสไนเปอร์อยู่ตรงนี้แล้วก็มีลักษณะเหมือนเป็นจุดตรวจการนะคะ
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวเปิดเต็มจอก่อนนะนี่อันนี้เต็มจอเลยฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะแล้วจะเห็นว่ามันมีลักษณะก็คือฐานสไนเปอร์แล้วก็จุดที่เขาบอกเป็นป้อมปืน
ค่ะ
นอกจากนี้เอาเปิดภาพที่เขาพระวิหารขึ้นมาเรื่อยๆตอนที่เราไปถ่ายภาพก็เจอว่าเขมร น่าจะเป็นทหารแหละเขามีการถ่าย คลิป
อืม
มาที่บริเวณฝั่งเรานี่
คือส่องกล้องกลับมาทางฝั่งเราด้วย
นี่ฮะ แล้วนอกจากนี้ยังเจอพวกเอาเขาพระวิหารก่อนนะเขาพระวิหารก่อนนะเปิดต่อเลยฮะพวกไอ้ตรงที่เป็นลักษณะเหมือนป้อมปราการที่เขาตั้งเอาไว้แล้วตามรายงานบอกเขาจะตั้งพวกไอ้เขาเรียกอะไรนะจุดที่เป็นกองกำลังเขา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็พวก มือปืนใช่ไหมนี่และอันนี้เป็นคลิปวิดีโอ
อืม ค่ะ
อ๋อนี่ฮะ นี่
นี่ก็จะเป็นฐานทหารกัมพูชาก็อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็กระจายตัวกันอยู่โดยรอบบริเวณเขาพระวิหาร
อ่ะ คุณผู้ชมฮะแล้วกลับมาล่าสุดวันนี้เราคุยกับคุณถาวรนะเป็นอดีตทหารบอกว่านิสัยทหารของกัมพูชาเป็นแบบนี้แหละแล้วนิสัยของคนที่ มีการรบแล้วรบกันมาอย่างยาวนานอย่างอดีตทหารคุณถาวรบอกกับเราบอกเขาไว้ใจไม่ได้อย่างกรณีปราสาทพระวิหารที่คุณผู้ชมเห็นภาพเนี่ยแล้วเดี๋ยวเอาภาพพวกไอ้ที่เป็นชุดสไนเปอร์ทีมของทหารที่ถือกล้องส่องเรามาเปิดควบคู่กันหน่อย
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้คุณถาวรเลยบอกกับเราบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมองว่า เขมรยังคงมีการซ่องสุมกำลังอยู่ตลอดและเขาไว้ใจไม่ได้จริงๆกับสถานการณ์แบบนี้เอาลองฟังเสียงหน่อยฮะ
ไปอยู่ปีหนึ่ง
เออเคยไปเจอทหารกัมพูชาไหมพ่อ
โอ้ตะกี้มันก็ได้
เออเคยไปเจอทหารกัมพูชาไหมพ่อ
อ่า โอ้ตะกี้มันก็ได้ตะโกนเอื้อนกันอยู่ตลอดแล้วมันอยู่เขาฟังเขาหารเฮาอยู่เฮาอยู่
อืมพ่อตอนนั้นพ่อเป็นทหารปีไหนนะ
ปีสองสี่กันเพื่อตะดีมันขึ้นมาได้ดอก
อืมเราคิดว่าเป็นยังไงบ้างพ่อคิดว่า
โอ้เพราะมันมันฟังมันสั้นเลยนะฟังนะ
อืมทีเขาทำถนนขึ้นมาใหม่แล้วอะครับพ่ออันนี้เรา
มันก็มันมันที่เฮ็ดถนนใหม่ขึ้นมามันก็อาจจะเป็นได้
อืม
ถนนฟังตะวันตกก็กังวลเนี่ยก็ฟังข่าวเสมอก็
อืม
เกิดย่านอยู่เนี่ย
อืม
ว่านี่จะเร่งเฮ็ดเขามันแล้วว่าหาได้แล่น
ปืนเล็กอะไรอย่างเงี้ยที่เขมรยิงมาเช็คระยะ
โอ้อยู่นี่บ่ได้ยินเนี่ย อยู่ในบ้านเฮาบ่ได้ยิน
อืม อืม
ก็ก็ยินแต่ข่าวล่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะแล้วกลับมาตรงนี้เมื่อกี้ที่เราค้างเอาไว้คือตชดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พื้นที่ตรงจุดนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับเขาพระวิหารเหมือนกันเขาบอกเป็นฐานช่องตาเท่า
อืม ค่ะ
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับไทยจุดนี้เองเนี่ยเห็นบอกว่าความเจ้าเล่ห์ของเขมรคือมันเอาพระเหรอหรือว่าปลอมตัวเป็นพระ
ใช่คือตั้งข้อสังเกตนะคะว่ามีการขนกำลังขึ้นมาแล้วกำลังเนี่ยนอกจากเจ้าหน้าที่ที่เป็นชุดทหารแล้วยังเห็นลักษณะเป็นชุดสีส้มๆก็คือเป็นพระตามข้อมูลเนี่ยเห็นว่าคาดการณ์ว่าคนเนี้ยน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตชดที่ปลอมตัวมาด้วย
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเปิดคู่กับบริเวณเขาพระวิหารก็ได้ เนี่ยและข้างหลังเนี่ยจุดนี้เขาบอกน่าจะเป็นฐานลักษณะคือฐานปืนคอใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้น้องด้านในไปเปิดหน้าให้ดูอีกจุดหนึ่งด้วยพาไปสำรวจบริเวณแนวลวดหนามจริงๆแล้วเขาบอกว่าจุดนี้เองเนี่ยก็คือเป็นสนามทุ่นระเบิดของกัมพูชาซึ่งเบื้องต้นเองเนี่ยไทยเองเราก็ตรึงกำลังอยู่ตรงจุดนี้แล้วก็คอยสอดส่องตลอดเห็นบอกว่าวิวจุดนี้ที่เราอยู่มันมองเห็นถึงเขาพระวิหารเหมือนกันแต่ที่เมื่อวานเรานำเสนอไปเรื่องกรณีเขาพระวิหารเป็นจุดสูงสูงที่สุดที่น่ากลัวณเวลานี้ที่เขมรยังคงปักหลักแล้วยึดอยู่ถูกไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างบนหน่อยเห็นบอกณเวลานี้น่าจะมีการเคลื่อนพลเข้ามาเพิ่ม
ครับคุณผู้ชมพามาสำรวจพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับซึ่งแน่นอนนะครับด้านหลังของผมก็คือแนวลวดหนามนะครับที่กั้นพื้นที่เอาไว้ตรงนี้จะเป็นแนวลวดหนามเส้นสุดท้ายนะครับที่กั้นพื้นที่ฝั่งนี้ก็คือประเทศไทยส่วนตรงกลางนะครับก็คือเป็นเส้นแนวลาดตระเวนแล้วก็มีกัมพูชาเนี่ยเขาตรึงกำลังมีฐานของเขาอยู่ด้านในป่าแห่งนี้นะครับเราจะเห็นผิวเผินเนี่ยเป็นป่าก็จริงแต่ว่าด้านในแล้วก็ด้านบนนะครับก็จะมีทหารกัมพูชาประจำการอยู่นะครับอย่างที่ตรงโคปุระชั้นที่หนึ่งนะครับตรงนั้นเป็นบันไดทางขึ้นปราสาทพระวิหารก็จะเป็นจุดตั้งของทหารกัมพูชาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับก็มีรายงานว่ามีทางเรื่องการขนอาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่าปืนคอนะครับมาประจำการอยู่บริเวณแนวเขาแห่งนี้นะครับซึ่งจุดนี้นะครับหากมองไปฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชมฝั่งนี้นะครับด้านหลังป่าตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของวัดแก้วก่อนหน้านี้เราก็สามารถที่จะไป อยู่บริเวณวัดแก้วได้แต่ตอนนี้เนี่ยทางกัมพูชาก็มีการประจำการอยู่แล้วก็เราเข้าไปไม่ได้แล้วซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีความสำคัญเพราะว่ามีทางภูมะเขือที่เป็นเขาลูกถัดไปนะครับอยู่ด้านหลังแล้วก็นี่นะครับพามาดูลวดหนามนะครับคุณผู้ชมนี่ก็กั้นเขมรหรือว่ากัมพูชาเอาไว้ไม่ให้รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของประเทศไทยนะครับและแน่นอนว่าพื้นที่ด้านหลังของผมเนี่ยก็บางจุดเนี่ยมีการวางทุ่นระเบิดเอาไว้เราก็ต้องอยู่ในจุดของเราไม่ออกไปข้างนอกนะครับเพราะว่าจะเกิดอันตรายได้ด้วยครับ
คุณผู้ชมแล้วกลับมาตรงนี้ฮะแล้วล่าสุดนี่เองน้องณัฐดนัยเพิ่งสังเกตเห็นเดี๋ยวเปิดเพจขึ้นเต็มจอหน่อยได้ไหม
ค่ะ
ลักษณะที่ตอนนี้หลายคนก็บอกว่าเขาพระวิหารเป็นสิ่งที่น่ากังวลก็คือว่ามันมีการสร้างถนนขึ้นไปถูกไหม
อืม ใช่ค่ะ ก็คือลักษณะเนี่ยเป็นการตัดถนนเส้นใหม่ขึ้นไปที่บริเวณปราสาทเขาพระวิหาร แล้วด้านล่างเนี่ยที่เราวงกลมไว้เป็นสีขาวๆ ตรงนั้นเป็นฐานทหารของกัมพูชา ถัดไปข้างบนวงกลมสีน้ำตาลเป็นจุดซ่อนรถถัง
อ่าคุณผู้ชมและเราสรุปรวมสองจุดก็คือพื้นที่พิกัดของทั้งช่องตาเท่าและเขาพระวิหารว่าเขามีการตั้งกำลังยังไงบ้างตามที่เสนอไปมีทั้งฐานปืนมีทั้งพระที่ปลอมตัวใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
เป็นตชดปลอมตัวเป็นพระ
อืม
นี่แล้วก็พวกฐานสไนเปอร์ต่างๆกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะ แล้วเห็นบอกว่าล่าสุดวันนี้ผมขออนุญาตไปเร็วสักนิดนึงนะวันนี้เวลามีน้อย
ค่ะ
ไปดูที่สุรินทร์กันบ้างความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับทางขึ้นเนินสามห้าศูนย์ปราสาทตาควายคุณผู้ชมทั้งสองพิกัดเนี้ยวันนี้จะเปิดอะไรให้ดูเพราะเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขมรเองเนี่ยมันมีการสร้างนอกจากกระเช้าขึ้นไปมีการสร้างป้อมปราการที่เหมือนเป็นป้อมจะเรียกอะไรบังเกอร์ใช่ไหม
ค่ะ อืม
บังเกอร์ที่แบบโอ้โห แข็งแรงมากอะแล้วปกติเราเห็นบังเกอร์คือบังเกอร์แบบแค่แค่เขาเรียกอะไรนะกระสอบทรายไปกั้นใช่ไหม
ค่ะ
แต่อันนี้คือเป็นแบบปราการเป็นเหมือนป้อมปืนขึ้นมาเลยอะแล้วอยู่ใกล้กับปราสาทตาควายประมาณไม่เกินสักร้อยสองร้อยเมตรอะ
ค่ะ
เพิ่งรู้เหมือนกันคุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้ผมขออนุญาตเดี๋ยวเปิดภาพกระเช้าก่อนได้ไหมที่เป็นคลิปวิดีโออ่ะที่เห็นกระเช้าที่เราเคยเปิดไปทางขึ้นที่บอกไปขึ้นเนินสามห้าศูนย์ไปขึ้นที่ปราสาทตาควายแล้ววันนี้เราจะบอกว่าพิกัดจุดนี้มันอยู่ตรงไหนเปิดภาพนี้ขึ้นมาเลยก็ได้ฮะเต็มจอ แล้วมันมีคลิปวิดีโอตัวเนี้ย
อืม
เป็นคลิปตอนที่เป็นกระเช้าตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ค่ะ ค่ะ
ภาพนี้เขาบอกมันถูกสร้างตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
อืม
คือสร้างเมื่อไหร่เราไม่มั่นใจแต่ถ้าตามที่เห็นคือห้าหนึ่งนะมาแล้วแล้วห้าสี่เริ่มมีสื่อต่างชาติเข้าไปทำนำเสนอแต่กระเช้าอันเนี้ยถามว่าพิกัดมันอยู่ตรงจุดไหน
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ วันนี้จะเปิดพิกัดให้ดู วันนี้เราลองไปสำรวจดูล่าสุดคุณผู้ชมฮะเขมรมันลักษณะก็คือถ้าเกิดเราเผลอมันสร้างจริงๆนะ
อืม
แล้วจุดนี้มีความสำคัญเพราะว่าพื้นที่เขมรเองเนี่ยเห็นใช่ไหม
อืม
แบบเนี้ยไอ้กระเช้าที่เป็นขวามือเนี่ย
ค่ะ
แล้วผมขออนุญาตเปิดภาพหน่อยจาก Google นะฮะวันนี้เราลองไปดูแล้วชาวบ้านชี้พิกัดให้เราดูแบบขวามือนะซ้ายมือผมขอเปลี่ยนภาพเป็น Google นี่คุณผู้ชมฮะแล้วดูไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
มันคือจุดเดียวกันคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมมันจะมีศาลาอยู่อันนึงแล้วเนี่ยมันจะเป็นแนวลักษณะเป็นแนวกระเช้าขึ้นเขาไป
อ่า ค่ะ ใช่ก็คือตรงกันกับคลิปเมื่อสักครู่อะค่ะที่เราเปิดไปข้างล่างมันจะเป็นลักษณะของศาลาที่หลังคาแดงๆ
อืม
แล้วเส้นทางขึ้นกระเช้าก็คือตัดผ่านป่าแล้วก็ขึ้นไปข้างบนที่บริเวณใกล้ๆกับปราสาทตาควายอันนี้ถ้าดูตาม Google Map นะคะนี่เส้นทางระยะห่างจากจุดเริ่มต้นกระเช้าไปจนถึงปราสาทตาควายด้านบนค่ะ
คุณผู้ชมแล้วรู้ไหมว่าไอ้ลักษณะที่เขามีการขนของพวกนี้ขึ้นกระเช้าอ่ะมันน่าตกใจยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เขาเองเนี่ยมีการขนของขึ้นไปตรงจุดนี้กำลังจะบอกว่าเขามีการขนพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆขึ้นไปคุณผู้ชมฮะวันนี้เองบริเวณปราสาทตาควายเราไปได้คลิปคลิปหนึ่งมาเป็นคลิปของเข้าใจผมไม่แน่ใจเป็นเจ้าหน้าที่ไหมนะแต่น่าจะเป็นคนเขมรนั่นแหละเอารถขึ้นไปเลยฮะ
ค่ะ อืม อืม
คือเอารถขึ้นไปแล้วน่าจะมีการขนของหลังจากพ้นกระเช้าตรงจุดนั้นน่ะมันจะขึ้นมาแล้วเจอถนนแบบที่คุณผู้ชมเห็นอันนี้
ค่ะ
นี่ แล้วหลังจากนั้นขึ้นมาก็จะเจอพวกฐานทหาร
ใช่ คือลักษณะเนี่ยมันจะเป็นทางสมัยนั้นนะ เป็นดินลูกรัง จุดแรกเนี่ยเป็นลักษณะของฐานทหาร หลังจากนั้นขับเข้าไปเรื่อยๆ คือตลอดทางเนี่ยจะเจอกับเจ้าหน้าที่ทหารเยอะมาก บริเวณด้านล่างเนี่ยลักษณะเหมือนเป็นศูนย์บัญชาการเลย หลังจากนั้นค่ะสามารถที่จะเดินต่อไปได้ ก็เป็นลักษณะเดินเข้าไปในป่าเนี่ยแหละค่ะ พอเดินเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นจุดสำคัญเลยก็คือจุดที่มีการตั้งอาวุธปืนเอาไว้ตรงนั้น
อืม เดี๋ยวผมขอเปิดตรงปืนหน่อยได้ไหมเอาตรงปืนเลยอ่ะ
เป็น เป็นคลิปตัวที่สามเลยก็ได้ค่ะ
มันจะมีคลิปลักษณะนี้ฮะ
อืม
โอ้โห
อันเนี้ยคือจุดที่เขาซ่องสุมกำลังเอาไว้ อาวุธจำนวนมากอยู่ที่บริเวณนี้ และตามรายงานคือมันก็อยู่ใกล้ๆตัวปราสาท
นี่ คุณผู้ชมแล้วถามว่าพอเราไปเปิดภาพดูนะว่าบังเกอร์เขาเองเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนเห็นบอกมันมีภาพบังเกอร์ด้วยนี่ถูกไหมขอภาพบังเกอร์ขึ้นมาหน่อยได้ไหมตอนที่เราไปเปิดดูแล้วจะเห็นบังเกอร์เป็นป้อมปืนอ่ะลักษณะก็คือว่าเข้าใจว่ามันจะเห็นก็คือไอ้ตัวแบบนี้เอาเพจขึ้นมาเลยก็ได้ควบคู่กันไอ้พิกัดจุดเนี้ยเราไปเปิดภาพไปเจอลักษณะก็คือตั้งแต่ปีห้าสี่ผมย้ำนะ
ค่ะ
มันเจอก็คือว่า ปืนเนี่ยเขามีการขนมาแล้ว
อืม
แล้วสร้างป้อมคุณผู้ชมดูขวามือดิ ไม่ได้ เอ ไอ นะอันเนี้ย
ค่ะ
คือเป็นแบบปราการขนาดใหญ่เลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วสร้างแบบหนาแน่นลักษณะคืออยู่บริเวณเชิงทางขึ้นที่จะเข้าไปในป่าเพื่อทะลุไปที่บริเวณปราสาทตาควายตามรายงานเนี่ยอยู่ห่างจากตาควายไม่เกินประมาณสองร้อยเมตรแล้วเดี๋ยวซ้ายมือนี่อาวุธต่างๆวันนี้เราก็เลยลองไปดูซิว่าแล้วถ้าเราลองมุดเข้าไปในป่าเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยในภาพ Google Map
ค่ะ
มันไปถึงเลยถูกไหมนิดเดียวเอง
ใช่ค่ะ คือลักษณะเอ่อเป็นภาพที่เราเราเดินแบบเหมือน Google Earth อะค่ะ
อืม
เดินเข้าไปภายในป่า แล้วก็จะเห็นลักษณะที่ เป็นคลิป เป็นคลิปตัวที่เราพยายามที่จะเข้าไปตามเส้นทาง ใกล้ๆกับปราสาทตาควาย
นี่ฮะ
คือก็จะเห็น
อันนี้คือยังตรงกระเช้าอยู่นะนี่ตรงกระเช้าอยู่ทีมงาน
ใช่ อ่า
มันจะมีตัวที่เป็นคลิปอะ ได้ไหม นี่อันนี้เปิดเต็มจอเลยฮะ เปิดเต็มจอนี่
อ่า
หลังจากพ้นไอตัวป้อมเมื่อกี้เนี้ยมันจะเข้าไปลักษณะแบบนี้
ค่ะ
เสร็จสับปุ๊บหลังจากนั้นไม่เกินสองร้อยเมตร
อืม
ทะลุเข้าเลยฮะถึงบริเวณพื้นที่ของปราสาทตาควาย เปิดไอตัวประการนี้คู่กันก่อนก็ได้ฮะ นี่แล้วดูดิเส้นทางเขาก็คือแบบนี้เลยนะสั้นๆคำถามคือเขาลุกเข้ามาแบบนี้ได้ง่ายๆเลย
อืม
แล้วมานานแล้วด้วย นี่ แล้วทุกวันนี้เรายังจะสามารถเข้าไปอยู่ได้ไหม แต่ตาควายเราเข้าไม่ได้แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
เราเห็นแต่ยอดปราสาทนี่ถึงแล้วซ้ายมือเห็นตัวปราสาท ฟังเสียงคุณพิชิตหน่อยฮะเป็นช่างที่เคยขึ้นไปบริเวณปราสาทตาควายเขาบอกเคยไปแล้วกระเช้าที่มันมีการสร้างขึ้นมายอมรับว่าในอดีตเองเนี่ยคือเคยได้ยินว่ามีการสร้างกระเช้าแต่ถามว่ากระเช้าเองเนี่ยมันสร้างไปกี่อันอันนี้เขาตอบไม่ได้เพราะเนินสามห้าศูนย์ขึ้นไม่ได้เลยที่ไปได้คือไปถึงแค่ปราสาทตาควายและพ้นหลังปราสาทตาควายที่คุณผู้ชมเห็นภาพซ้ายมือเนี่ยตรงเนี้ยคนไทยไม่เคยลงมาถูกไหมเอาฟังเสียงฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คนเขมรครับ
คนเขมร
ใช่แต่ของเราของเขานี่จะเป็นแบบ มาตรฐานมากอะ
อืม
ของที่ที่ผมไปทำนะ
อืม
ขนาดแค่เป็นรั้ว ต้องใช้เหล็กข้อสิบสองบ้านเราอะเหล็กเก้ามิลธรรมดานะ
อ๋อ
ของเขาจะมาตรฐานมากระดับวิศวะเหมือนกันอะเหมือนของเราแหละ
แต่เป็นคนเขมร
ครับแต่เป็นคนเขมรมันต้องมีคนดูแลครับเพราะว่า จากภาพนะมันเป็นการเอาแมคโครเป็นเครื่องจักรหนักไปทำ
อืม
ไม่ใช่ชาวบ้านขุด
อืม
เป็นเครื่องจักรหนักแสดงว่า เขาวางแผนพอสมควรมีแบบมีแบบแน่นอนครับมีแบบมีแผนใช่ครับต้องมาตรฐานไม่ใช่ว่าทำ
มีแบบ
เหมือน บ้านๆเนาะ
ของมา
มันก็ มีหลายขนาดครับสลิงอยู่กับขนาดสลิง
อืม
ได้เป็นหลายตันก็มีแต่มันอยู่กับระยะ ความยาว ว่าเขาทำกระเช้ายาวหรือเปล่าเขาพอสมควรครับเทพื้นเทอะไรเนี่ยครับ
อืม
ของเราแถวบ้านเราเนี่ย ไม่ค่อยตรวจเท่าไหร่ปูนนะของเขาอย่างอย่างต่ำต้องสเต็งสี่ร้อยขึ้นนะเขาก็ใช้ครับสเต็งสี่ร้อยคือความเข้มข้นของปูนนะครับเขาไม่ใช่ธรรมดาเชื่อผมเลย เขาก็น่าจะเริ่มทำตั้งแต่ตูนเอแต่ตอนนู้นแหละครับปีห้าสี่หลังจากที่ยิงกันตอนนั้นตะควายกับสายตะกูที่ผมเข้าไปทำ
อ่า ตาควายตอนนั้นเราเข้าไปทำอะไรครับ
ผมไปทำงานให้ทหารครับ
อ่า
ผมไปทำไอ้ตอนยิงกันเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
ไปช่วยงานทหารประมาณเกือบเกือบเดือนครับยังครับไม่ไม่มีใครรู้หรอก
อืม
เพราะว่าเราไม่สามารถขึ้นไปตรงตะควายได้
ภาพป้อมนี่ใช่ไหม
อืม
นอกจากป้อมที่เขาอยู่ตรงนั้นแล้วอะไอ้ที่เราเมื่อกี้เราทำลองให้เดินเดินขึ้นไปมันเดินไปพ้นหลังอันนี้นะ
ค่ะ
แล้วขึ้นไปถึงตาควายนิดเดียวอะ
อืม
แล้วดูดิทหารเต็มเลยนะ
ค่ะ
มันเหมือนตั้งฐานทหารอยู่บอกเขาเรียกว่าอะไรเดีย เชิงเขาที่จะขึ้นตาควายเลย
ค่ะ
เอากระเช้าขึ้นมาต่อหนึ่งแล้วก็มาสร้างฐานสร้างฐานเสร็จปุ๊บเดินต่อได้ขึ้นตาควาย สุดจริงๆฮะแล้วนี่คือเกิดขึ้นตั้งแต่ปีอะไรนะห้าสี่ใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมอันนี้คือความเคลื่อนไหวที่ตาควายผมขอไปดูที่ อุบลราชธานี เร็วนิดนึงนะวันนี้เพราะเวลามีน้อยจบเวลาเดิมนะสี่ทุ่มสิบห้านาที
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะวันนี้เพจทางรถไฟสายมรณะเมื่อวานจำได้ไหมไม่แน่ใจทีมงานเอาแผนที่มาหรือเปล่าไอ้ที่แผนที่เนินเจ็ดสี่ห้า
อืม
เนินเจ็ดสี่หนึ่งพลานกระทิงพลานโนเนม
อ่า ค่ะ
และอะไรอีกนะ
พลานปัจชา
พลานปัชชาห้าพิกัดที่เมื่อวานนี้ช่องแปดนำเสนอเปิดไปบอกว่าไทยถูกยึดไปหมดแล้วที่มันเป็นแผนที่อยู่ในไอ้ไอ้กระดาษอะที่เจ้าหน้าที่เขาเปิดให้เราดูล่าสุดคุณผู้ชมฮะเนินต่างๆจุดนี้ปรากฏว่าวันนี้เพจทางรถไฟสายมรณะเขาก็เลยมีการอ่านเดี๋ยวเปิดที่ขึ้นเต็มจอก่อนนี่อันนี้จำได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เขาว่าเป็นห้าพิกัดที่เขมรเข้ามายึดแล้วปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะที่เนินเจ็ดสี่หนึ่งคือบนสุดเลยของแผนที่อันนี้
อืม ค่ะ
วันนี้เพจทางรถไฟสายมรณะเขานำเสนอบอกว่าอาจจะมีการสร้างถนนมาแล้วถูกไหม
อืม
เปิดภาพขึ้นมาเต็มจอหน่อยเอาเป็นภาพตอนที่ยังไม่สร้างก่อนนะวันที่แปดเดือนสิบ
ค่ะ อืม
ปีสองพันยี่สิบห้า
ค่ะ
แปดเดือนสิบนะแปดตุลาคมตอนนั้นเองเนี่ยเห็นบอกว่าถ้าเนินเจ็ดสี่หนึ่งมีการยึดแล้วมีข่าวแว่วๆว่าเขมรขนกำลังมาแล้วแปดเดือนสิบคืออันนี้
อืม ใช่
มันยังเป็นสีเขียวอยู่ปกติ
ค่ะ ไม่ได้มีการตัดถนนเข้ามาแต่อย่างใดนะคะ สภาพมันก็ยังดูปกติทุกอย่าง แต่ทีนี้เนี่ยความเปลี่ยนแปลงของมัน มันมาเริ่มตอนช่วงเดือนพฤศจิกายน
สิบห้าเดือนสิบเอ็ดก็คือสิบห้าพฤศจิกาไอ้ที่เห็นเขียวๆปรากฏว่าเพจทางรถไฟสายมรณะเขาไม่เขาบอกว่าดูแล้วสงสัยเหมือนเขมรกำลังพยายามจะสร้างถนนเข้ามาคุณผู้ชมไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าตรงกลางจอที่มันวงสีส้มๆเอาไว้อันนี้เพจเขาทำที่เขาชี้ตรงถนนเห็นใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นทางเข้ามาแล้วเหมือนมันเป็นเหมือนเหมือนหญ้าที่ที่หายไปอ่ะ
เหมือนถางเหมือนถางป่าเป็นจุดๆ
เออ เปิดคู่กันหน่อยก็ได้ฮะวันที่แปดเดือนสิบกับสิบห้าเดือนสิบเอ็ด นี่ ขวาคือยังไม่สร้าง
ค่ะ
ซ้ายคือเริ่มมีแล้ว
อ่า
กำลังสงสัยว่าเขมรกำลังทำถนนขึ้นมาที่เนินเจ็ดสี่หนึ่งใช่หรือไม่
อืม
ตามที่บอกว่าเนินเจ็ดสี่หนึ่งอาจจะเป็นจุดที่เรานั้นเสียไปถูกไหม
ค่ะ
ล่าสุดเห็นบอกว่า วันนี้เองผู้สื่อข่าวเราเลยไปเจอกับตัวของหัวหน้าพรรคไทยรวมพลังเป็นคุณวัศวัฒน์
ค่ะ
ซึ่งเป็นสสในพื้นที่ของอุบลราชธานีเห็นบอกเจ้าตัวเองมีข้อมูลเกี่ยวกับเนินเจ็ดสี่หนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะสสกังฟูนะคะบอกว่าคือเนินเจ็ดสี่หนึ่งเนี่ยยืนยันยังเป็นคนไทยเนื่องจากว่าทหารไทยเนี่ยมองว่าเนินเจ็ดสี่หนึ่งอยู่ไกลเป็นจุดด้อยทางยุทธศาสตร์ก็เลยมีการไปเสริมความแข็งแกร่งตรงนี้นานแล้วมีการทำถนนอ้อมเข้าไปตรงเนินนี้ทำให้กองกำลังของเราเนี่ยมีการเสริมอาวุธแล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงจุดนี้ยืนยันเลยยังเป็นของไทยอยู่ผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อถึงจุดอื่นๆอย่างภูโนเนมพลานกระทิงพลานปัดชาอันเนี้ยยังคือสสกังฟูอ่ะไม่ได้ตอบชัดแต่ก็บอกว่าไทยเองเขาก็เตรียมพร้อมอยู่แล้ว
อ่า อยู่ในแผนยุทธศาสตร์ตอบยังไม่ได้แต่ถ้าเจ็ดสี่หนึ่งยืนยันยังคงเป็นของไทย
ค่ะ อืม
แต่เจ้าหน้าที่รัฐยังไม่ได้ออกมายืนยันนะ
ค่ะ
อันนี้สสบอกเขาได้การข่าวมาเอาลองฟังหน่อยถ้าเป็นแบบนี้เราก็สบายใจ
หนึ่งถ้าเราปล่อยไว้ก็จะเหมือนเจ็ดสี่ห้าแต่ด้วยเนื่องจากทางหน้างานนะครับทางท้องถิ่นนะครับทีมงานเราด้วยทีมงานผมด้วยแล้วก็ทหารช่างด้วยบางส่วนนะที่เป็น ทหารที่รู้ภูมิศาสตร์ที่เป็นทหารที่อยู่ที่นี่มาทหารพรานก็ดีเนี่ยเขาจะรู้ภูมิศาสตร์เนาะก็เรารู้อยู่แล้วว่าตรงไหนที่จะเป็นจุดด้อยเรารีบไปกบนะครับทำให้เป็นจุดแข็งเจ็ดสี่หนึ่งเนี่ย ไม่เป็นเรื่องอะไรที่น่ากังวลเลยครับเพราะว่าเราทำถนนอ้อมไปในเนินตรงนั้นแล้วแล้วก็อยู่ในในในแนวที่ถนนอยู่ด้านบนเนินนี้อยู่ข้างล่างแล้วเราก็สามารถควบคุมพื้นที่ตรงนี้ได้อย่างเต็มที่นะครับเจ็ดสี่หนึ่งไม่ต้องกังวลนะครับข่าวที่ออกไปหลายๆสื่อมองว่าเจ็ดสี่หนึ่งก็ถูกเขามายึดแล้วเหมือนกันก็ขอเรียนชี้แจงตรงนี้นะครับผมได้สอบถามกับทางหน้าแนวแนวรบแล้วว่าไม่ใช่ ข้อเท็จจริงนะครับเพราะเราก็ยังยังรักษาได้อยู่นะครับอยู่ในหนึ่งแผนยุทธศาสตร์ละกันนะครับ
อ่ะคุณผู้ชมมาแล้วกลับมาตรงนี้ เจ็ดสี่หนึ่งเขาบอกอยู่ในแผนยุทธศาสตร์และน่าจะเป็นของไทยอยู่อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าเป็นอยู่หรือเปล่านะเพราะมันอยู่พื้นที่ที่ค่อนข้างห่างถูกไหมและมันใกล้กับช่องบกผมขอเปิดแผนที่อันนี้เต็มจออีกทีนึงได้ไหม
ค่ะ อืม
อีกเนินหนึ่งที่อยากจะพูดถึงคือเนินเจ็ดสี่ห้า
ค่ะ
เจ็ดสี่ห้าเห็นตรงกลางเฟรมไหม
อืม
ที่เราวงไว้สีแดงนะ
ค่ะ
เจ็ดสี่ห้าอันนี้ได้รับการยืนยันว่าเขมรยึดไปแล้วฮะ
อืม
วันนี้ผู้สื่อข่าวเราเองก็เลยไปเจอกับคุณกรกฎเกตแก้วอดีตทหารพรานจู่โจม เก้าหนึ่งหนึ่ง ค่ายปักธงชัยบอกเนินเจ็ดสี่ห้าที่เขมรยึดไปนั้นหลังจากการปะทะบอกจริงๆแล้วเนินเจ็ดสี่ห้าเป็นเนินสูงข่มมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์แล้วเห็นบอกว่าทหารไทยเองเนี่ยไม่คาดคิดว่าเขมรจะเข้ามาที่จุดนี้ก็เลยชะล่าใจไม่ได้เข้าไปตรวจสอบเมื่อไม่ได้เข้าไปตรวจสอบเองเนี่ยก็เลยทำให้เขมรมันลักลอบเข้ามาในพื้นที่จุดดังกล่าวยอมรับว่าเราเองค่อนข้างจะเสียเปรียบเนื่องจากบริเวณนี้จุดกองกำลังที่จะขึ้นไปบริเวณเนินเนินดังกล่าวเป็นป่าทึบคือฝั่งไทยขึ้นไปถูกไหม
ค่ะ
แล้วเราจะขึ้นไปเคลื่อนพลเข้าไปก็ลำบากแต่ฝั่งกัมพูชาเองพอเขาเห็นว่าเราไม่ได้เข้ามาเขาก็เข้ามาหลังจากการปะทะ
อืม อืม
เจ็ดสี่หนึ่งอ่ะยังอยู่เจ็ดสี่ห้าว่าไปแล้ว
ค่ะ อืม
เอาฟังฮะ
เนินเจ็ดสี่ห้าเนี่ยมันเป็นเนินสูงขมจริงๆแล้วมันเป็นเนินสำคัญทางยุทธศาสตร์นะครับแต่เนื่องจากเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ปีตั้งแต่ยุคเวียดนามที่ยึดกัมพูชาอยู่นะครับเขาก็ไม่เขาก็ไม่เคยขึ้นมายึดที่เนินเจ็ดสี่ห้าเลยไอเราเองก็เห็นว่าเขาไม่มาเราก็ไม่เคยขึ้นไปเนื่องจากว่าไอ้ฝั่งประเทศเรานี่ที่เข้าไปมันเป็นป่าดงดิบเป็นพื้นที่ที่มันไม่มีเส้นทางเป็นป่าดงดิบต้องขึ้นเขาลงห้วยอย่างเงี้ยมันลำบากเราไม่เราเราไม่ไปตั้งฐานบนนู้นแต่เราจะไปลาดตระเวนเป็นบางครั้งแล้วก็ลาดตระเวนทางอากาศนะครับตอนแรกๆมันไม่มีเขมรมานะครับไม่ไม่เคยมีเขมรมาเลยแต่ว่าตอนนี้ที่มันเขมรขึ้นมายึดได้ข่าวว่าเขมรมายึดเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเนินยุทธศาสตร์สำคัญทางทหารเป็นเนินสูงข่มที่สุดในบริเวณนั้นมันสามารถตรวจการเห็นไกลทางฝั่งประเทศเราและฝั่งประเทศกัมพูชาหลวมนิดนึงตรงที่เราไม่ไปตั้งฐานอยู่เนื่องจากว่าการส่งกำลังบำรุงการเข้าออกมันลำบากนะครับ เขมรก็ไม่เคยขึ้นมาด้วยเราก็ไม่คิดว่าเขาจะขึ้นมานะครับมันก็เลยพอเราไม่ขึ้นไปมันก็เลยถือโอกาสขึ้นมายึดเนินตรงนั้นนะครับซึ่งเป็นเนินข่มสูงข่มถ้าเราจะเข้าตีเนี่ยก็จะยากลำบากนะครับ
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้จริงๆแล้วเนี่ยตัวของอดีตทหารพรานเขาบอกว่าถูกยึดไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมวันนี้ทหารกันบ้างพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ฮะในฐานะที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและอดีตที่ปรึกษากองทัพภาคที่หนึ่งเห็นบอกว่าไอ้กรณีเนินต่างๆไม่ว่าจะเจ็ดสี่ห้า
ค่ะ
เจ็ดสี่หนึ่งภูโนเนมพลานปัชชาหรือแม้กระทั่งไอ้พื้นที่อะไรนะอีกอันหนึ่งพลาน พลานกระทิง
อา
ห้าพิกัดนี้ไม่ต้องกังวลจริงๆแล้วที่เราเสียไปเนื่องจากว่าครั้งก่อนเรารบกันห้าวันสี่คืน
ค่ะ
เวลามันน้อยถูกไหมเราเอามาไม่ไม่ทันว่างั้นเถอะเวลาหมดซะก่อน
ใช่ค่ะ อืม
ถ้าไทยมีเวลามากกว่านี้เชื่อว่าทุกพิกัดเราก็เอาคืนได้รวมถึงตาควายด้วยเอาฟังดูฮะ
คือเราอย่าพูดว่าเราเสียพื้นที่นะครับ เพราะว่าไอ้กัมพูชาเนี่ยมันใช้วิธีคือตอนที่เรา ปะทะมันห้าวันสี่คืนแล้วมีการประชุมที่มาเลเซียเนี่ยหลังจากที่เราตกลงในที่ประชุมนะครับว่า เป็นการหยุดยิงไม่มีเงื่อนไข กำลังใครอยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้น ไอ้กัมพูชาเนี่ยมันใช้โอกาสเนี่ย เคลื่อนกำลังเข้ามาซึ่งมันละเมิด แต่ถ้าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยขีดความสามารถของกองทัพเราเนี่ย ไอ้พื้นที่ที่ว่าทั้งหมดเนี่ยเราสามารถเอากลับได้อยู่แล้ว นะครับคือกัมพูชามันก็เจ้าเล่ห์ของมันน่ะคือตบัดสัตว์ไม่มีวาจไม่มีสัจจะวาจา แต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา นะไอ้เนินพวกนี้เราสามารถทำลายมันได้ภายในสิบห้านาที นะครับเพราะกำลังเราเหนือกับมันทั้งทางบกทางเรือทางอากาศอ๋อไม่ไม่มีหรอกครับแต่ว่าเอาแบบนี้วันนี้เนี่ย มันเป็นบทเรียนของเรา ว่าการตกลงกัมพูชาเนี่ยเมื่อหลังมีการเจรจาแล้วเนี่ยเราต้องเตรียมพร้อม ที่จะ ขับไล่มันถ้ามัน ละเมิดข้อตกลงนะแล้วมันก็เอากำลังเข้ามายึดแบบนั้นแหละแต่จริงๆแล้วกำลังพวกนี้มันไม่มีความสามารถในการป้องกันพื้นที่ที่มันละเมิดหรอก คือเราจะจัดการกับมันเมื่อไหร่เท่านั้นน่ะ
อ่ะเราจะจัดการเมื่อไหร่ก็เท่านั้นแหละ
ค่ะ
แล้วคนดูบอกเชื่อมือนะเรื่องของกริปเพน f16 ถูกไหมคุณผู้ชมแล้วเจ็ดสี่ห้าเพื่อเป็นการยืนยันว่าใช่ไหมจะไม่ใช้คำว่ายึดก็ได้แต่ณตอนนี้เขมรเข้าไปควบคุมพื้นที่นั้นอยู่เพราะเรากำลังจะบอกเป็นของเราถูกไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะแล้วเปิดภาพภาพนี้เข้ามาหน่อยเห็นบอกแนนซิกิตรีไปเฝ้าดูเขาทำถนนแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้ฝั่งตรงข้ามเป็นฝั่งของเขมรนะคะ จะเห็นได้ว่ามีการตัดถนนเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือลักษณะเนี่ยตัดถนนขึ้นมาจนถึงใกล้ๆกับเนินเจ็ดสี่ห้าค่ะ
อืมคุณผู้ชมฮะ เวลาเขาไปที่ไหนถนนมักจะมาแต่เมื่อกี้นี้การข่าวของที่อุบลบอกว่าเจ็ดสี่หนึ่งเรายังไม่ได้เสียไปไทยควบคุมอยู่แต่มันมีจุดถนนคล้ายๆแล้วกันเหมือนจะมุ่งหน้าไปที่นั่น
ค่ะ
ก็ต้องรอดูอีกสักสองเดือนว่าไปถึงไหม
อืม
ถ้าเกิดว่าตามการข่าวไม่ไปก็ดีแต่ถ้าไป
ค่ะ
รัฐเราจะจัดการกันยังไง